หลังจากเดินป่าแล้วนะคะ EP 3 เราก็จะไปต่อเพื่อที่จะไปพักรับประทานอาหารที่แพนะคะทุกคน ดูค่ะ วิวสวยงามมากไปตลอดแนวเลยนะคะทุกคน สวยจริงๆค่ะ คุ้มค่านะคะทริปนี้คุ้มค่า สวยงาม แล้วเรือหางยาวที่เรานั่ง คนขับก็มีประสบการณ์นะคะ ขับมาหลายปีค่ะ ปลอดภัยค่ะ ทัวร์ของเราจะมีอยู่ประมาณ 10 กว่าคนค่ะ ทุกคนก็ตื่นตาตื่นใจกับภาพสองข้างทางที่เห็นนะคะทุกคน เห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะ แล้วเราก็จะไปทานอาหารกันต่อนะคะ หลังจากที่เรานั่งเรือต่อจากป่านะคะทุกคนมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะถึงแพที่เราจะพักรับประทานอาหารกลางวันกันนะคะ ดูค่ะ แพจะสวยงาม ถ้าเราอยากได้บรรยากาศที่นอนในน้ำจริง ๆ ก็ต้องแพพวกนี้แหละค่ะ แต่ราคาจะแตกต่างกันไปนะคะ ลัดดาไม่ได้ลงแพเพราะว่าแพเต็มหมดค่ะ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเข้ามานะคะ นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ เห็นน้องคนเรือบอกว่าตอนเช้าจะสวยมากนะคะ ถ้าพักในเรือ เราก็ถึงที่จะพักรับประทานอาหารแล้วค่ะทุกคน เราจะพักรับประทานอาหารที่แพคีรีธารานะคะทุกคน ซึ่งแพนี้จะมีบริการห้องพัก มีทั้งแอร์แล้วก็พัดลม มีทั้งห้องน้ำในตัวและห้องน้ำรวมนะคะ แต่ว่าเต็มหมดนะคะทุกคน ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเข้าเยอะค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปทานอาหารกันนะคะ ก็จะมีน้องๆมารอรับ ยินดีต้อนรับสู่แพคีรีธารานะคะทุกคน เห็นไหมคะวิวสวยรอบๆจะสวยมาก ไปกันค่ะ ทานอาหารด้วยกันค่ะ กลางวันค่ะ
Okay, everybody,
สวัสดีค่ะ
we gonna stay here. Lunch, swim, kayak. We will bring your our back.
นี่นะคะ มีของเรานะคะเขาจะมีอาหารพร้อมแล้วนะคะ จ่ายพร้อมอาหารกลางวันนะคะ นี่นะคะ อาหารกลางวันมาแล้วนะคะ ทุกคนปลาทอดกรอบเหรอปลาทับทิมหรือเปล่าปลาอะไรไม่ทราบนะคะ ปลาทอดกรอบแล้วก็สลัดผัดผักรวมแล้วก็ต้มแกงส้มค่ะ ขอโทษค่ะมัสมั่นค่ะ
มี
รวมอาหารเราไม่ต้องจ่ายนะคะ รวมกับทริปแล้ว มาอีกอย่างแล้วค่ะอะไรต้มจืด
แกงจืด
มาแล้วนะคะทุกคน
Bottle hot water.
มหาลัยสงขลานะคะ ทุกคนน้องๆมาจากมหาลัยสงขลา นครินทร์ที่นี่แพคีรีธารานะคะ จริงๆลดาวางแผนจะมานอนในแพแบบนี้นะคะ พาชมบรรยากาศชิลๆแต่ว่าเรามาแบบไม่ได้จองค่ะ เพราะฉะนั้นแพช่วงนี้เต็มหมดนะคะ นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมาก เดี๋ยวไปชมบรรยากาศรอบๆนะคะ สวยมากนะคะ โอ้ยมีปลาด้วยนะคะทุกคน นี่เป็นดูค่ะมีปลาด้วยนะคะนู่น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 ปลาตัวใหญ่ๆนะคะทุกคน ก็คือจริงๆถ้าได้นอนตรงนี้ก็จะดีมากอันนี้นะคะนี่ห้องจะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน มีห้องน้ำนะคะ มีชั้นบนด้วยห้องมีชั้นบน เป็นประมาณนี้นะคะนี่โอ้โหวิวสวยมากนะคะทุกคนก็คืออยู่ใน ขุนเขาที่มีน้ำ สีน้ำเงินสีออกฟ้าๆอย่างนี้นะคะเขียวมรกตนะคะทุกคน สวยงามมาก อยู่กลางขุนเขานะคะทุกคนห้องพักเยอะมากแต่ว่าคนจะอยู่เต็มหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้ห้องพักที่นี่ถึงต้องพักบนเขากันนะคะ นี่เห็นไหมคะ สามารถมีระเบียงนั่งอยู่ริมน้ำได้เลยนะคะทุกคน สวยงามมากค่ะทุกคน ดูค่ะ นอนอยู่ในหุบเขาขุนเขานะคะ บรรยากาศน้ำสีเขียวมรกตนะคะทุกคน แล้วก็มีพาร้านอาหารด้วยนะคะ มีร้านอาหารด้วย เรามาจากเรืออื่นก็มาแวะรับประทานอาหารที่นี่ดูค่ะ จะสวยงามมากเห็นไหมคะ บรรยากาศหลักล้านเลยค่ะทุกคนหลักล้านเลยจริงๆดูข้างหน้าค่ะข้างหน้าที่พักจะติดอย่างนี้เลยนะคะสามารถลงไปเล่นน้ำได้เลยนะคะทุกคนนี่ค่ะ สามารถเล่นน้ำได้เลยนะคะ บรรยากาศหลักล้านจริงๆค่ะทุกคน ส่วนมากเป็นชาวต่างชาติ ทัวร์ชาวต่างชาติลงนะ ดูค่ะ ว่ายน้ำสบายๆชิลๆนะคะทุกคน มีสองฝั่งนะคะทุกคนสองฝั่งก็เต็มหมดนะคะ สองฝั่งนี่ก็เห็นไหมคะ สองฝั่งก็พักเต็มหมด มีบริการพายเรือคายักด้วยนะคะนี่ เรือจอดรอพวกเราค่ะ สมแล้วนะคะทุกคนที่ได้เป็นกุ้ยหลินเมืองไทยนะคะ เขื่อนเนี่ย บรรยากาศค่ะ เล่นน้ำชิวๆน้ำทะเลเป็นสีเขียวมรกตนะคะทุกคนเขียวมรกตเลยอะ บรรยากาศแพที่อยู่กลางหุบเขานะคะทุกคน มีร้านอาหารด้วยนะคะ ร้านอาหารด้วย มีเรือคายักให้เช่า บรรยากาศหลักล้านเลยค่ะทุกคน สวยมาก จะมาเป็นครอบครัว หรือแบบ2คนก็ได้นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ หลังเล็กไม่มีแอร์ จะมีทั้งห้องแอร์ห้องพัดลมนะคะทุกคน ราคาก็แล้วแต่แตกต่างกันไปในแต่ละฤดูกาล ดูน้ำทะเลนะคะขอโทษค่ะไม่ใช่ทะเลค่ะน้ำในเขื่อนจะเป็นสีนี้ค่ะทุกคน มันสวยมาก สวยมากจริงๆ สีเขียวมรกตนะคะ สวัสดีค่ะ ที่นี่ชื่ออะไรนะ บอกให้หน่อยอีกทีนึงดิ
คีรีธาราค่ะ
คีรีธารา พี่อยากทราบว่าค่าห้องมันมี <laughs> ค่าห้องนี่มันมีราคาเท่าไหร่
ที่นี่เราจะรับบุ๊กทำห้องค่ะ แต่ถ้าอยากรู้ราคาต้อง ที่ออฟฟิศเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ แต่เต็มไหมเนี่ย พี่รู้สึกพี่จะโทรมาอยู่เมื่อวันก่อนนี่เต็มไหม ตอนนี้มีบ้างไหมอะ
วันนี้มีค่ะ
อ๋อมีใช่ไหมแต่เมื่อวานนี่ไม่มี นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ส่วนมากมีแต่ชาวต่างชาตินะคะทุกคน ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย เพราะช่วงนี้เป็นช่วงของชาวต่างชาตินะคะ เข้ามา เพราะว่าเขามา ดูค่ะว่าชิลขนาดไหนคะทุกคน เรือพวกนี้ก็จะไปพาเลาะไปตามเกาะต่างๆ เลาะวนไปเที่ยวนะคะ ว่ายน้ำกัน ซึ่งน้ำทะเลสวยมากนะคะ โดดน้ำกันนะคะทุกคน เด็กๆก็เล่นน้ำได้อย่างสนุกสนานกันนะคะ มาแบบครอบครัวก็มีนะคะทุกคน แบบ Family กัน นี่ค่ะกิจกรรมที่จัดให้ เด็กๆว่ายน้ำกัน ต่างชาติเขาจะฝึกลูกเขาให้มีความกล้านะคะทุกคนเห็นไหมคะ โยนลงไปเลย แต่ก็มีเสื้อนะคะ ปลอดภัยค่ะ มีเสื้อนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็ว่ายน้ำต่อได้นะคะทุกคน แล้วก็ข้างล่างก็มีแม่คอยดูแลอยู่ข้างล่างนะคะ เนี่ยเขาจะมาเป็นแบบครอบครัวกันนะคะ มาพักที่นี่ค่ะ สนุกสนานกันไปค่ะ กิจกรรมครอบครัว หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ของแพก็จะขอบคุณลูกค้าค่ะ หลังจากทานอาหารกันเสร็จ เราก็จะเดินทางกลับเข้าฝั่งกันนะคะ วันนี้ก็เป็นการจบครบทริปนะคะที่เราเดินทาง ก็จะเห็นน้ำสวยงาม เป็นสีเขียวครามนะคะทุกคน ล่องเรือเข้าฝั่งกันนะคะ สวยคุ้มค่าค่ะวันนี้สวยคุ้มค่าจริงๆนะคะ สวยมากด้วย ทุกคนประทับใจค่ะวันนี้ สวยงามสวยงาม มีเหตุนิดหน่อยนะคะทุกคน เรือไม่ยอมเลี้ยวนะคะ เรือเลี้ยวไม่ได้ เขาไม่ยอมเข้าฝั่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอเปลี่ยนเรือนะคะทุกคน รอให้เรืออื่นมารับ ลูกเรือก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ช่างกำลังพยายามทำอยู่ ตะวันนี่นะ ตอนนี้ประมาณ4 โมงกว่านะคะทุกคน ในที่สุดช่างก็ซ่อมได้ค่ะ ไปต่อกันค่ะ
โอเคนะคะสำหรับทริปนี้พามาเที่ยวเขื่อนรัชประภานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ระดาด้วยนะคะ จะได้พาเที่ยวอีกหลาย ๆ ที่นะคะ ก็ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนน้องน้องอะไรนะ
เอกกับอันครับ
เอกกับอันนะคะ ซึ่งเป็นน้องๆที่มีน้ำใจมากช่วยเหลือเรามาตลอดทริปเลยนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ